นมัสการค่ะพระอาจารย์
พิธีวังวังแรงนี่พิธีหยังคือห้องกากิกากิอาจารย์
ผี
ฮะ
ผีผี
ผีมาแต่ไสอีกครับ
พระเจ้าถือกัน เขาเจ้าถือกันนั่นนะ ถือหยังก็คำมันเอิ้นก็พวกถือไส้นะพวกไพ่นะ
โอ้ใส่ไพ่
ใช้ไพ่เขา
ไพ่ใส่ไพ่อธิบายเนี่ยอาจารย์
ก็อธิบายคล้ายๆเขาใส่ของนะใส่ของแบบว่า คัน คนอย่างที่คันเขาสร้างเขาหยังเขาก็ใส่นะใส่พวกไพ่อย่างนี้นะเขาเอิ้น
อืม บ่
แม่น
เนี่ย
มันจะกินเขาตอนมันจะเป็นตุ่มเป็นหนองเป็นหยังพวกนี้ไพ่เนี่ย
บ่ไพ่น่ะ
เว้ย
มีหนองบ่เนาะเดี๋ยวมึงก็น่าสั่น
คันมันกินเนี่ย
เป็นตุ่มอยู่ที่ขั้นอยู่ยามแรงมาขั้นบนไพ่ถือผมหรอบ่ไพ่
แม่น คันมันออกมานี่เนาะเว้าถึงนี่สมมุติว่าเนี่ย
บ่
คันบ่ได้ถึกใส่ปุ๊บเนี่ย คันถือพวกไพ่เนี่ยไพ่มันสิเป็นตุ่มขึ้นมาเป็นหนองผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาเป็นขั้น
บ่ บ่แม่นน้ำยางเลี้ยงบ่ดีบ่เนาะ
ๆบ่บ่บ่ต้องหากดิบ่แม่นดิ
อาจารย์ มันคนไหนน้ำยางเลี้ยงบ่ดีบ่อักเสบตัวหั่น
บ่บ่บ่ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เป็นหนองตัวหั่น
บ่แม่นตัวนี้ไพ่อีหลีไพ่แน่พวกเนี่ยเขาสิใส่แบบเอาผีใส่ผีนะ
ครับ บ่ ใส่ผีมา
แม่นใส่ผีมา
แล้วรู้ได้จังไดว่าเพิ่นเพิ่นไอ้เป็นไพ่มานั่นเพิ่นแต่ผมเบิ่งอยู่นี่
โอ้ มันก็
ผมเบิ่งอยู่บางแรงไอ้ที่ ไอ้ อาบน้ำมนต์เห็นห้องกรีดกราดกรีดกราดห้วยว่ามันเบิ่งคอนเสิร์ตก็บ่ปาน
โอ้ยมันก็จังซี่ล่ะเนาะเพราะว่ามันอยากออกเด้ นั่นเถอะนั่งโตมันออกยากลี่พร้อมดิ
โอ้ ว่า
ลี่ดิผีเนี่ย
มันไปรีอยู่ไสล่ะฮะนี่
โอ้ลี่ลี่เนาะลี่น้ำ งามขาน้ำหยังเป็นจังซี่แหล้ว
โอ้ลี่น่ะ
เมื่อมันลี่มันซ่อนเป็นนี่ผีเนาะ
ผีก็ได้อยู่ในตัวเฮาเนี่ย
โอ้ยมันลี่ลบซ้ายลบขวาแล้วเนาะ
ไม่สร้างว่าเจอ
โอ้ย
ว่ามันเล่นซ่อนหาตัวนี้
โอ้ยป้านน้ำพุ่นแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะหลายแนว
แต่ว่า
แล้วบัดนี้เปลี่ยนจังไดบัดนี้มันมันออกไปบัดนี้อาจารย์
ออกแล้วแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่เบิ่งแล้วก็ยังเหลืออยู่
ยังเหลืออยู่
แม่นขนาดเฮา
เพิ่นนอนวัดบ่
ก็นอนวัด เพิ่นมานี่รู้สึกว่าจะเป็นมื้อที่สี่แล้วนี่เนาะที่สามแล้วเนาะ มื้อที่สามแล้วเพิ่นมาเนี่ย
โอ้
มาแต่หนองบัวลำภู
อาบซุมื้อ
อาบซุมื้อ
เช้าแลงบ่อาจารย์
เออก็เช้าอย่างเดียวลางเทื่อก็เช้าผมก็เริ่มอาบให้เพิ่นนี่ล่ะอีตนเพิ่น
ครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นปวดแฮงมีแนวมาทิ่มเพิ่นทิ่มเพิ่นจังซี่
โอ้เป็นปวดน้ำตนน้ำโตสาเหตุน่ะ
ปวดทิ่มบอกน้ำฟ้าตีนหลังตีนเฮาเนี่ยมันคือยังอั่น
เบิ่งเดดาดเดดา
โอ้เด็ดดาดเด็ดดาคือยังเข็มแทงกันนี่แล้ว
โอ้ย คันเป็นลักษณะนี้เขาเจ้าเอิ้นเอิ้นว่าถูกถูกอีหยัง
โอ้ถือใส่เลยเหรอครับ
ถูกใส่เลยล่ะติ
ถือใส่แล้วคันใส่จังซี่มันพอแก้ได้ดิ คันใส่อย่าสั่งเหนียวตกไก่
โอ้มีใส่แบบยาสั่งอีก
แม่นอย่าสั่งก็มีใส่กัน
โอ้แบบนี้แบบบ่สั่งแบบนี้น่ะ
อันนี้แบบนี้แบบแบบบ่สั่ง
สิแม่นลืมตาซิ่งนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งซุมนี้
โอ้ย ย่านแม่นอยู่
ครับ เอากะให้เพิ่นหายเมื่อใดเพิ่นสิได้กลับบัดนี้ครับอาจารย์
อ่าว่าซ่อมเบิ่งอีมื้อมื้ออื่นนี่มื้อแลงนี่มันเป็นวันโกนเนาะว่ามันสิขึ้นบ่
โอ
อ่าสาเหตุก็เลยให้มันอยู่
้ ครับ
มื้ออื่นให้มันเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิขึ้นสิหยังบ่จั่งซี้นะปัญหาก็เลยเราอยากซ่อมเบิ่งอาการ
อืมอืม ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็โล่งแล้วล่ะเริ่มโล่งมันเริ่มแต่ขวดไข่ให้นี่ก็สามมื้อแล้วนะสามคาบแล้วเนาะขวดไข่ให้
สามคาบแล้ว
แม่น
มื้อมื้อหนึ่งเฮ็ดเที่ยหนึ่งบ่อาจารย์
เอ่อมื้อหนึ่งเทื่อหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อวานนี่ออกเป็นมดเด้อเป็นมดไต่งุบงับงุบงับเลย
อยู่ในไข่น่ะ
แม่น
พอออกมามีแต่มด
มีแต่มด
บ่ตอนเอาเอาแนวมาเทาะบ่ได้สังเกตในในหันบ่มีมดอยู่ในหันบ่อาจารย์
ล้างแล้วบ่มีบ่มี
ล้างแล้วบ่ วันเผลอผู้เดียวมันลงมาไต่
เป็นคือจั่งมดนี่ล่ะบ่แม่นคือจั่งมดนี่ล่ะแต่ว่ามันดิ้นได้จั่งซี้นะ
โอ
ดิ้นดึดๆๆๆๆจั่งซี้นะ
้ บ่โอ้มันมีอีหลีเนาะของศาสตร์จังซี่ก็ได้เนาะ
โอ้ยของหมู่นี้พวกศาสตร์นี่หนึ่งนี่พวกศาสตร์บ้งก็มีบ้ง
บ้ง
บ้ง
บ้งนี่เป็นลักษณะใดครับอาจารย์
โอ้มาใส่เรานี่โอ้ยมันคันเลยล่ะบ้ง
คันอยู่หั่น
โอ้คันคันมันเข้าคนแล้วบ้งนี่บ่แม่นโตบ้งเลยเขาเฮ็ดบ้งเขาเอิ้นวิชาบ้ง
โอ้วิชาบ้ง
แม่น
คันเป็นพื้นคันสิบ่
เป็นผื่นคันเป็นหนองเป็นหยังซี้แล้วก็ถูกใส่คือกันตัวนี้ตาย้ได้คือกัน
โอ ตายคือกัน
ตายคือกัน
หมายถึงนอนบ่ตายคือคนตาย
คนตายเนาะ
ว้ายว่าเป็นตาย้านแท้อาจารย์
มาอีหลีของมื้อนี้มันโอ้
มีมีหลายรูปแบบนะอาจารย์เนาะ
จ้ะมีหลายรูปแบบอยู่แต่ว่าก็นี่ล่ะก็ช่วยเพิ่นได้พอช่วยได้เราก็ช่วยไป
สาธุสาธุโอ
ญาติโยมเพิ่นมาเนาะเราก็บ่เพิ่นก็จักสิไปไสเพิ่นก็แล่นไปหั้นไปนี่ไปหลายหม้องแล้วเพิ่นก็ว่าอยู่
้ ไปจนหาหม้องสิเซาหั่นล่ะหม้องใดว่าดีก็ไปเบิดนั่นล่ะ
แม่น แม่นเพิ่นที่แรกเพิ่นเพิ่นก็สิกลับอยู่เพิ่นบอกว่าสิกลับแล้วล่ะอาจารย์โอ้อย่าเพิ่งกลับก็คือยังเห็นอาจารย์อาจารย์ก็บ่ค่อยว่างเนาะให้อาจารย์ได้ว่างให้อาจารย์ได้นั่นเบิ่งซะก่อน
คนเฮา อืม อืม
ให้อาจารย์ได้เข้ามาใกล้ๆเบิ่งซะก่อน
อืม
เบิ่งซะก่อนอย่าเพิ่งกลับดอกเดี๋ยวเขามาแล้วก็สิว่ากลับไปก็สิว่าบ่เซาไปหาผู้หนึ่งว่าคักๆแล้วก็บ่เซาก็อยากให้มันสุดอยู่กับมือเจ้าของซะก่อนนะ
ครับ ครับผม
แล้วบอกว่าเออผู้อาจารย์เฮ็ดบ่ได้แล้วเด้อไปโลดจั่งซี้ก็สิได้บอกซี้นะ
อื มอ้าวหายเพิ่นหายเร็วๆเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นก็สิได้อยู่ดีมีแรงคนอยู่ดีมีแรงมันก็อารมณ์ดีแต่ดิคันว่าบ่เป็นตาอยู่ในตัวจั่งซี้โอ้ยมันหงุดหงิด
หงุดหงิดต่อคันถือของ
ครับผม
ถือของนี่มื้อนี้วันโกนเนี่ยเอาแล้วเด้เริ่มหงุดหงิดเริ่มออกร้อนงอนต่อไปแล้วเดะบัดนี้
ออกฮ้อนน้ำงอนต่อนี่บ่
โอ้ยออกร้อนขึ้นมาไปจั่งซั้นเด้
ไม่ บ่
หนักหัวหนักหยังไปเลยบัดนี้เนี่ยเออ
วันโกนนี่
แม่นวันโกนมื้อสิวันโกนหรือวันพระจั่งซี้
บ่แม่นเบาหวานเพิ่นขึ้นตัวอาจารย์บ่แม่นตัว
บ่เดะ
เขาเจ้าพูดลางคนว่าเบาหวานขึ้นก็เป็นมึนนำหัวมึนนำงอนออกฮ้อนนำงอนซี้ดิบ่แม่นเขาเจ้าเบาหวานขึ้นซี้บ่
เอ่อลักษณะจั่งซี้มันก็มีส่วนอยู่แต่ว่าถามว่าอันโรคประจำตัวนี่มันแม่นอยู่แล้วอันที่โรคบ่ประจำตัวนี่เราก็ต้องแยกออกต่างหากซี้นะ
ครับ อืม
ประมาณนี้นี่ล่ะ
ครับ เอามานี่กันโอ้ยผมมาถ่าเอานี่นี่อาจารย์เนี่ย
หาเอานี่บ่
เขียนเขียนได้จักอันแล้ว
เขียนได้ตอนนี้ได้ สองอันแล้วอันที่สามกำลัง้เขียนนั่นอยู่
โอ บ่พ่อส่งคนบูชาหลายขนาดตะกรุดอริยทรัพย์กินบ่เบิดนี่ลางคนบ่เคยถือเลขก็ถือเลข
ตะกรุด อันยังสี่ฝากบอกเพิ่นนำนี่เด้อ
ครับ
ให้มันเอาไปแล้วก็ฝากบอกเพิ่นนำแน่บอกว่าเอาไปแล้วให้บูชาทุกวันพระ บูชาดอกไม้หอมเทียนขาวจังซี่ ดีนักเลย
ครับผมแต่ขั้นหางสิบ่อาจารย์
แต่งขันหาจังซี่ล่ะ
อืม
ใหม่ๆก็สิบูชาดอกมะลิแน่คันดนๆไปเฮาบ่มีก็ใส่พวงมาลัยก็ได้จังซี่นะพวงมาลัยนำมันขายนำสี่แยกจังซี่นะ
อื ม ดอกมะลิใส่ใส่จักคู่อาจารย์
อ่าดอกมะลิก็ใส่หาคู่ที่แรกกับเทียนขาว
ครับผม ครับ
นั่นล่ะ
บัดนี้ก็เว้าก็คือเว้าก็บ่แม่นว่าเพิ่นได้โชคได้ชัยทุกคนดอกแต่ว่าส่วนมากโทรมาบอกว่าบ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งอยู่
อืม
บ่ได้สมมุติว่าลางคนเอาไปขายของที่ก็รู้สึกว่าขายของดีขึ้นมีแต่ผู้มาหุ่มมาตุ่มขาย
จ้า
มาซื้อของ
จ้า
ลางคนเพิ่นว่าบ่เคยถือเลขจักเที่ยมาถือเลขซ้อนกันสามงวดจังซั่นก็มีลางคนโทรมาว่า แม่เอาไปแล้วบ่เห็นถือเลขเลยเห็นมิดๆซื่อๆอยู่เจ้าเอาถือ เจ้าเอาไปเจ้าเฮ็ดถูกต้องบ่ว่าก็เลยถามเพิ่นว่า
ทีนี้เฮาเอาไว้สมมุติว่าเฮามีกระเป๋าเงินเนาะ
ครับ
อ่ากระเป๋าเงินเฮาใส่ในกระเป๋าเงินเฮาไว้
ครับ
วันพระเสร็จปุ๊บนี่เฮาบูชาบูชาทั้งกระเป๋าเงินนี่ล่ะแต่งขันห้าเอากระเป๋าเงินนี่วางไว้จังซี่
อืม ครับ อืมครับผม
เด้แล้วก็ยกใส่หัวสาธุเด้อว่าซั่น
อืม
บอกเพิ่นคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
อืม
คุณครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเด้อว่าซั่นอ่า
อืมก้าวไปถึงป่านพุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
เออ แม่นถึงว่าไปถึงสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าแผ่นดินสิบสี่ชั้นล่างพุ่นล่ะ
อืม ครับ
บอกเพิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ โอ้ยผู้ข้านี่อยากได้เงินได้ทองเข้ามาในใส่กระเป๋าให้มันเต็ม
ครับ
ให้มันบ่อึดอยู่กิน ตะกรุดกินบ่หมดเอ้ยตะกรุดอริยทรัพย์เอ้ยซอยลูกซอยหลานหาเงินหาทองเข้ามานี่เด้อให้ได้โชคได้ลาภให้มาสู่ทางสินะ
อื
ให้มันเว้าก็ได้เนาะ
ม ครับผม นี่จังว่าบ่พอเด้นี่ผมเมื่อนั้นก็มาเอาไป สามสิบสี่สิบอันก็เบิดอาจารย์
จ้ะ
ให้ว่า บ่พอส่งนะเดี๋ยวนี้จะมามาเกี่ยวกับอาจารย์นี่ขนาดนี้
อืม
แต่ว่าอันนั้นยังบ่สำคัญปานใดอาจารย์ ตะกรุดนี่ยังบ่สำคัญเพราะอาจารย์ฝันไว้จังไดหลังจากปล่อยเลขไปแล้วจังนี้เดือน
แม่นบ่ ให้บอกเลยวะ
โอ้ยบอกโลดแล้วเนาะมาถาเอาเลขก็คักเนาะอาจารย์
อืม บอกจังได๋ให้เป็นตัวเลขบอกให้จังได๋
เอาอาจารย์ปล่อยไปแล้วเลขเมื่อนั้นอาจารย์ปล่อยสามเก้าแปดแต่ว่ามีหอยหกลงมาล่างข้างล่างมันบ่
โอ้ แม่นสาม แม่นแม่นแม่น
วันนี้หลังจากหันมา
ฝันดิ
ฟันบ่อาจารย์
ฝันเพิ่นมาบอกเลย
เอ้า ฟันว่างเลยอาจารย์
บอกเลยบ่
บอกโลดแหละครับผม้
โอ คันฝันว่าจังซี่คันแม่น
บอกโลดอาจารย์บอกเดี๋ยวนี้แหละครับ
แต่ว่าฝันว่าเพิ่นมาบอกว่า เลขมันสิออกจังซี่เด้อว่าซั่นนี่ สามเก้าศูนย์ฮะ
เนี่ย
ฮะ
คือบ่คือเก่าบัด
ก็บ่คือเก่านี่ล่ะมันไปเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์เนี่ยนะ
โอ
อัน้นี้เพิ่นบอกนี่บอกความฝันตาม
สามเก้าแปด
อ่า นี่
วันนี้เพิ่นมาบอกสามเก้าศูนย์มาเปลี่ยนตัวท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
สาม แม่น
ให้ว่าตัวท้ายนี่มีโอกาสเปลี่ยนไปได้สามตัวคือศูนย์มีหกมีแปดแล้วเดี๋ยวนี้สามอันแล้วตัวท้ายนะ
จ้ะ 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 นี่ล่ะ จั่งว่าเออ
อืม
แต่ว่าเว้าถึงนี่ จั่งใดเราก็ยืนหลักเก่าเราคือเก่าหั้นล่ะเนาะเพราะว่า
ครับ
เพราะว่า อั่น หม้องพู้นเพิ่นก็ช่วยเฮ็ดช่วยสร้างนำคือกันจั่งซี้นะเราไปเอามา
ครับผม
เราก็ยืนนำเพิ่นคือเก่าหั้นล่ะเนาะ
อืม อ่าแล้วตกลงอาจารย์มักมักชุดใดชุดฝันนี่บ่ฮึ
ฮ้วย
มักชุดไปนั่งมา
คันแม่นเว้าซื่อซื่อก็มักสุดไปนั่งมาพู้นล่ะ
ครับผม
แม่น เพราะว่าถิ้มเพิ่นบ่ได้
อืม
เพิ่นก็ช่วยเราคือเก่าหั้นล่ะ
ครับผมโอ้สาธุสาธุ
จ้ะ
อืมสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดว่าอารามบ่ว่าสิหม้องไปนั่งก็แล้วแต่เนาะให้
จ้ะ
เอฟ ซี เพิ่นมีโอกาสได้โชคได้ชัยต่อไปต่อกันคือจังที่ผ่านมาฮอดสิบสาม สิบสี่งวดคือเก่านี่ก็ใครเนาะ
จ้า สาธุ จั่งว่านี่แหล้ว คันบ่ได้แนวนี้ก็จักสิมีเงินมีทองมาสร้างจั่งใดต่อไปเนาะ มันก็ใช้ทุนทรัพย์หลายอยู่เดะ
โอ้ยก็เท่านั้นล่ะเนาะ
จั่งซี้นะ
บางบางที่เนี่ยผู้เพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างเพิ่นก็ได้โชคได้ชัยที่เพิ่นค่อยมาเฮ็ดมาเฮ็ดมาสร้างซอยเนาะอาจารย์
จ้ะ
เอ่อก็มีส่วนน้อยผู้เพิ่นเพิ่นมีทุนทรัพย์น่ะอ่าเพิ่นก็บ่ถือเลขนำเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือเก่าบุญน่ะ
แม่น เพิ่นก็
แต่ว่า
เพิ่นโทรมาอยู่เดะ
ครับผม
เพิ่นโทรมาบอกอยู่ว่าแม่บ่ได้ถูกเลขนำเด้อลูกเด้อว่าซั้น
ครับ
อ่า แม่บ่ได้ถูกเลขนำแต่ว่าแม่อยากเฮ็ดบุญนำอยู่ว่าซั้น
ครับ
เพิ่นก็โอนมาให้อยู่
นั่นเห็นบ่จังซั่นผู้เพิ่นมีเนาะผู้บ่มีก็อยากเฮ็ดพอแห้งแต่ผ้าป่ากองละบาทนี่เฮาปิดไปอาจารย์
จ้ะ จ้ะ บ่ปิดเดะ เห็นเด้ต้นอยู่หั้นตั้งอยู่
โอ้ผู้น่ะ
หั้นเด้
โอ้โธ่โธ่โธ่ผ้าป่ากองละบาทงวกมาบัดนี้ส่งได้หลายแล้ว
โอ้ เต็มง่าย
สิบ่ได้ฮอด ห้าพัน แล้วบ่เป็นสิงวกมานี่
บ่ได้อยู่ว่าห้าพันเพราะว่าแบงก์สีเขียวหลายอยู่
ครับผมโอ้แบ่งเศร้าเต็มนาสิได้อยู่ราคา หกพัน นาสิได้สังกะสีเราสามแผ่นแล้วเอารู้สิ่ง
จ้ะ
สิใส่ทั้งเบิดนี่จักแผ่นอาจารย์เออว่าแล้วเขาเจ้าฝากมาถามเด้ครับบอกว่าแผ่นหนึ่งน่ะอยู่ประมาณเท่าใด เอฟ ซี ฝากมาถามแผ่นมุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมเฮานี่ล่ะ
แผ่นหนึ่ง อย่า อย่าว่าเป็นแผ่นดอก อั่น โยมพิบูล
นะ
ให้เขาขายเป็นตารางเมตร
เอาเขาบ่ได้ขายเป็นแผ่นเลย
แม่น เขาขายเป็นตารางเมตรเดะ
เว้ยตารางเมตร
เขาขายก็ขายเป็นแผ่นล่ะ เราไปสั่งว่า เอ่อสมมุติว่าเราสั่งว่า
เนี่ย
เอ่อ เอาความยาวเท่าไหร่จั่งซี้นะ
ครับ
เอาความยาวเท่าใดเนาะ คันว่าว่ายาวหกเมตรจั่งซี้
ครับ
อ่า เขาก็ไล่เป็นหกตารางเมตรเดะ
โอ
จั่งซี้นะความหมายคือ
้ครับผมครับครับ
มีเจ็ดตารางเมตร แต่ว่าเพิ่นขายนี่เพิ่นขายเป็นตารางเมตร
ครับผม
อ่า บัดนี้เราตามที่เราเฮ็ดนี่ว่ามันยาวเท่าใดก็ต้องวัดแล้วก็ไปตัดจั่งซี้นะ
อืมตารางเมตรละประมาณเท่าไหร่อาจารย์ครับผม
เออตารางเมตรหนึ่งนี่คันแม่นเว้าเนาะ คันใช้แบบธรรมดาเนาะ คันเราบ่มีเงินทุนทรัพย์หลายเราก็ใช้แบบธรรมดาบ่ต้องลงสีลงหยังก็ได้นะ
อืม
ก็ตารางเมตรหนึ่งก็บ่ คิดว่าก็ประมาณบ่ฮอดร้อยดอก รึเก้า เก้าสิบเก้าบาทรึร้อยกว่าบาท ร้อยสิบบาท
ตีร้อยซะบ่จังซี่บ่หรือตีร้อยเศร้า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ของมันขึ้นนะ
ครับเหล็กขึ้นอีหลีเดี๋ยวนี้นะอาจารย์
เหล็กขึ้น แต่เหล็กนี่ถ้าสิเว้าเรื่องเหล็กสู่ฟังนะ
ครับ
ไปซื้อเหล็กมา ยอดมันได้สามเก้าศูนย์
สามเก้าศูนย์คือเอาเขาก็เลขฝันอาจารย์ต้น
ว่าเขาก็เลขฝันแล้ว
เขาก็เลขฝันที่เพิ่นมาบอกตัวนี้มันว่าครับ
แม่นแต่ว่าฝันก่อนจั่งไปเอาเหล็กเดะ
โอ้ฝันก่อนก็เอาเอาเลขหลังจากที่ฝันเพิ่นมาบอกเลขสามเก้าศูนย์แล้วไปเอาเลขบ้านนี้ก็
เนี่ย แม่น
จำนวนปลายเงินเลขน่ะสามร้อยเก้าสิบคือกัน
แม่นสามร้อยเก้าสิบ
โอ้วันที่มาจะบอกเนาะสามเก้าศูนย์บัดนี้เนาะ
จั่งว่าอยู่ นะครับ
คันว่าสามเก้านี่มันก็มาตรงกับเลขนางพร้อมนี่
แม่นสามเก้าก็เลขนั่ง
ครับผม
แต่ว่าศูนย์มาตัดเท่านั้นแหละศูนย์มาเพิ่มที่ว่าเพิ่นบอก
ครับผม โอ้เลขนางก็อย่าลืมตัดหน้าตัดหลังเด้อกันเป็นลักษณะนี้เนาะอาจารย์
จ้ะ
อืม
แต่ว่าหลอดไฟเด้เด้เนี่ยเห็นบ่
โอ้เห็นแจ้งจังจังป้างมานี่
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่แต่ว่าข้างนี้ยังบ่ได้เด้เนี่ย
เนี่ยมดพ่อ
นี่เด้
โอ้ผมก็ได้ซีกเดียว
ครับยังบ่ได้ใส่อยู่
โอ้เอาเอาเอา
เหลืออยู่
ผู้อยาก
แจ้งอยู่เลยเนาะบัดนี้เนาะ
อ่า ครับผมโอ้ผู้อยากอนุโมทนาบุญหลอดไฟในศาลานี่ก็ เรียนเชิญคือกันเนาะอาจารย์เนาะ
เรียนเชิญคือกัน
ได้เครื่องนึงแล้วเหลืออีกเครื่องนึง
จ้ะ
มีเท่าไรก็ค่อยเฮ็ดไปนำเนาะอาจารย์
จ้ะ
ก็ค่อยได้เฮ็ดได้สร้างไปนี่ละคือที่
แต่ว่าเอฟซีเอฟ
ค่อยแล้วค่อยนั่นไป
ซี ทางพุ่นมันก็ฝากมาอยู่มาเฮ็ดไฟเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟก็ได้ตะกี้
ครับ
เอฟ ซี ทางไหนเนาะทางเกาหลีบ่หรือทางญี่ปุ่นบ่หรือทางไหนไต้หวันบ่
ครับ ก็ โอ้ยผมก็ลืมแล้ว
ลืม
ครับผมก็ลืมแล้ว
นี่ล่ะเพิ่นฝากมาอยู่
ครับ
เพิ่นบอกมาเฮ็ดก็เฮ็ดไฟซอยเด้อ
ครับ
แต่ว่าหลอดไฟเพิ่นก็เอามาให้หลายอยู่หั่นเดะ แต่ว่าอันหลอดยาวๆอะนะมันบ่แม่นหลอดอิหยังก็เขาเอิ้นหลอดปุ่มๆนะ
อืม ครับผม อื ม ครับผม นี่ละเอาผู้ใดเฮ็ดไฟก็เนาะ
แสงสว่างเนาะ
ก็โอ้ยชีวิตก็สิพบแต่แสงสว่างตอนตัวเนาะอาจารย์
จ้า
ผู้ใดสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหรือว่าผู้ใดซอยสังกะสี
จ้า
อ่าหลังคาเหล็กเนี่ยมุ่งศาลาปฏิบัติธรรมชีวิตก็สิมีเกาะกำบังตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่ เว้าง่ายๆว่าเฮ็ดอั่นพวกสังกะสีนี่เนาะพวกโลซิ่งนี่เนาะ เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟัง
ครับ
อ่าอันนี้เว้าสู่เรื่องผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าตายไปแล้วก็มีแนวมุง ฝนตกค่ำมาก็มีแนวมุงเจ้าของคันขึ้นเมืองสวรรค์ก็มีวิ
อืม
วิมานของเจ้าของมีแนวมุงอยู่
มีวิหารมีวิมานอยู่
มีอยู่ มีแนวมุงเจ้าของอยู่คือเก่า
อืม
กันฝนกันหยังกันทุกอย่างนั่นแหละเนาะ
อืม
อ่า
ผู้เฮ็ดหลอดไฟก็พบพ้อแสงสว่างในชีวิตในชาตินี่แหละเนาะ
แสงสว่าง บ่มืด
อืม
นำทางคือแสงสว่างอย่างเดียว
บ่พอทางตันวันต่อ
บ่พ้อทางตัน จั่งซี้ล่ะศาสนาพุทธเราก็ มีหยังก็ช่วยๆกันไปเนาะ
ครับผมเจ้าภาพเสาได้พ่อหรือบ่ครับอาจารย์
ยังบ่พอเดะ
บ่
จ้ะ
เพื่อได้ขึ้นโค้งหลังคาแล้วซั่น
ว่าขึ้นแล้วพอบ่พอขึ้นซะก่อนเนาะ
ขึ้นจังก่อนเนาะ
ขึ้นเพราะว่าฝนมันสิมาเดะ
โอ้แม่นพายุเข้าแล้วเด้อาจารย์ครับ
จ้ะ
เนาะจะได้เกิด ตกลงว่าตัวเลขนี่ก็คือมีเลขฝันเนาะอาจารย์เนาะเป็นเลขฝัน
จ้ะ
สามเก้าศูนย์เลขฝันนี่ก็ได้ส่วนเลขฝันนี่ก็มาตรงกันกับเลข ที่ไปซื้อเลขมาเฮ็ดโครงหลังคาก็คือ ปลายมันก็คือสามร้อยเก้าสิบ
จ้ะ
ส่วนเลขนางอาจารย์นี่ก็คือสามเก้าแปด
จ้ะ
สามเก้าแปดโดย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือเลขแปดกับเลขหกสลับกันสามเก้าแปดเลขหก
จ้ะ จ้ะ
เลขแปด เลขหกหอยอยู่ใต้เลขแปด
เบิ่งก่อนมื้ออื่นเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่ามันสิอยู่บ่
อืม
คันอยู่ก็คืออยู่เลยอยู่ตัวใดก็บอกตัวนั้น
ครับผมมื้ออื่นเนาะอาจารย์เนาะมื้อวันพระตัวนี้
เนาะ มื้ออื่นมื้อ มื้ออื่นวันพระ
ให้ว่ายี่สิบเจ็ดนี่ผมเข้ามาสัมภาษณ์นี่ได้ความแน่ชัดแน่นอน
จ้ะ
แล้วก็
แต่ว่าอันแปดอรหันต์เอาอยู่บ่
แปลรหัสเอาอยู่แต่ว่าก็ เดี๋ยวหลังจากอาจารย์ไปนั่งมาอีกจักมือสองมือค่อยปล่อยแปดอรหันต์ก็ได้ครับ
เนาะ จ้ะ
เพราะว่าเขาเจ้าสิสับสนแปดอรหันต์เนี่ยเอาไปเบิ่งเปรียบเทียบกันก็ได้
อืม นะไปเบิ่งซื่อๆเด้อ
เนาะ ก็บ่แม่นว่าสิเอาไปซื้อดึกเอาดึกเอาบ่แม่นนี่เนาะ
แม่นเพราะว่าที่ผ่านมามันก็เข้าอยู่มันก็เข้าอยู่คันเฮาเขียนแต่ว่ามันไปตรงกัน
ครับผม
ศูนย์หกก็มีแต่ว่ามันไปตรงกัน
โอ้ก็เลยตัดออก
ตัดออกงวดก่อน
ว่ามันตรงกันแล้วมันจะเป็นเลขซ้ำมันสิบ่อาจารย์
งวด แม่นงวดก่อนก็เอ่องวดก่อนก็ศูนย์เจ็ดก็มีคือเก่า
ครับผม
ตัดออกมันสิซ้ำกัน
อื ม
แต่ว่าคันมันมาตรงกันก็สิซ้ำก็จะเป็นเลขล่างตัวบัดนี้
อืม ครับผม
เนาะ
อ๋อ
ได้ทั้งบนทั้งล่างพุ่นน่ะเนาะ
มาเนี่ย ครับผมครับ อ่าเดี๋ยวจังไรก็จะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ ว่าพี่น้องท่านใดก็ สนใจอยาก เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำบ่ว่าจะเป็นในส่วน หลังคาศาลาปฏิบัติธรรมหรือว่าบ่ว่าจะเป็นหลอดฟงหลอดไฟในศาลานี่ล่ะ อ่าให้แสงสว่างกับชีวิตเจ้าของ อ่าเฮ็ดบุญแสงสว่างพระเจ้าเอิ้นหรือว่าสิเฮ็ดบุญเป็น หลังคาเป็นเกาะกำบังให้ชีวิต อ่าให้ชีวิตบ่พบพ้อสิ่งเลวๆร้ายๆจังซี่ก็ เป็นหลังคาก็ดีเป็นเสาเป็นเสาก็ดีเสาก็คือเสาค้ำชีวิตคือเก่านั่นล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะตอนนี้ก็ ขึ้นไปได้หลายแล้วเนาะ
ครับผมถือว่าได้เร็วเติบอยู่ดอก
ก็ย้อน ก็เป็นนำบารมีญาติโยมนำมาล่ะเนาะซอยกั้นเฮ็ดซอยกันสร้างซอยลูกซอยหลานสร้างเนาะ
โอ ครับผม โอ้ยมีแต่ผู้ใจดีๆครับ
ซอยเฮ็ดซอยสร้าง
มีแต่ผู้ใจบุญทุนท่านเนาะ ว่าแต่ลงคลิปไปว่าฉันก็โอ้ยฝ้าวโทรมาอยากเฮ็ดอยากสร้างซอยกันอยากเลี้ยวอยากตัว
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวตัวอาจารย์วัดป่านี่เพิ่นว่า
เล็ก จ้ะ หั่นล่ะคันได้มุงแล้วก็ โล่งแล้ว
ครับผม
มันนั่นก็ค่อยๆเฮ็ดไปก็ได้ตัวเนาะ
ครับผม
เพราะว่าผู้ใดมาก็ได้นอนนอนไปนำผู้ใดมานอนก็สิได้ บอกก่อบอกไปพร้อมตัวเฮ็ดไปพร้อมตัว
อืม ผู้ใดมานอนต้องถือเกียงมานำเด้ครับผม
จ้ะ
ต้องถือเกียงมานำถือกระบะปูนมาพร้อม
แม่นคันผู้ใดเป็นเอ่อ
สร้าง
สร้างสิมารักษาก็
ครับผม
มาหยังก็คันได้มานี่ก็
ไม่เฮ็ดซอยกัน
ถือ มาเฮ็ดซอยกันถือเครื่องมือนำ
ติดตั้งบ่ได้จ้าง
ถือคุขูดมานำถือเกียงมานำจังซี้นะ
ครับผม
จ้ะ
เอาอาจารย์ตอนนั้นอาจารย์เนาะครับผม
จ้ะ
ชัดเจนแล้ววันนี้กะทีรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้ครับผม
จ้ะสาธุสาธุขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
เอฟ ซี สุขุสุคนเนาะที่ได้ร่วมบุญนำอาจารย์เด้อสาธุขออนุโมทนาบุญเนาะสาธุสาธุ
สาธุสาธุครับ